ชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะแม่เพราะว่าอันนี้มันเป็นแต่เลข3ตัวนะคะก็ แม่เล็กว่ายังไงจ้าแม่เล็ก อ้าว <coughs> นะคะชอบมากๆนะคะชอบแบบสุดๆ โอเคพร้อมไหมคะ คอมเมนต์อยู่ไหนวะ เจนุขออิงสูตรตัวเองถ้าใครแบบว่าเฮ้ยไม่มั่นใจเจ๊นุ๊กไม่ต้องตามนะแม่เอาจริงๆพูดก่อนนะว่า ไม่มั่นใจเจ๊นุ๊กไม่ต้องตามก็ได้นะคะไม่ต้องตามเลยเพราะว่าเสียดายตังค์นะคะอันนี้ต้องบอกก่อน ถ้าแม่มั่นใจหรือว่าชอบก็ตามแต่แบบน่ารักน่ารักพอไม่ต้องแบบว่าเงินทองหายากนะแม่เนาะ ไม่ต้องแบบเราซื้อแบบพอค่าขนมพอแบบน่ารักน่า ก็มั่นใจแล้วก็ต้องใส่สุดโอเคอ่ะแม่ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยเดี๋ยวจะดูให้แคปเลยค่ะมานะคะก็ใครนะคะสนใจก็ ขอหัวใจรัวๆค่ะขอคนละหนึ่งแชร์หัวใจรัวๆใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยจ้ะ ออมเจนุไม่ได้ให้ออมสินเลยตั้งแต่ออมอ่ะ ออมไม่เลิศก็ไม่ได้ให้เลยค่ะ เอาจริงอันนี้คือเจนุวิเคราะห์แล้วก็คาดเดาใช้การวิเคราะห์แล้วก็ใช้การคาดเดาใช้ จับทางวิเคราะห์สูตร คาดเดามีแค่นี้เจนุไม่ได้มีแบบ ไม่ได้รู้ไม่ได้มีอะไรเลยก็คือแค่ใช้การแบบคาดเดาเอาแล้วก็ จับทางแล้วก็วิเคราะห์เอานะคะว่าความน่าจะเป็น นะคะโอเคขอหัวใจรัวๆค่ะมา ก็ลุ้นเอาตรงลุ้นเอานะทุกคนถ้าทุกคนชอบตามก็ตามได้เลยแต่ถ้าไม่มาก็ขออภัยนะคะเราต้องตกลงกันก่อนว่าอย่าโกรธอย่าว่ากันนะ มันเป็นแค่แนวทางเนาะไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขมันจะออกอะไรนะคะ ไม่มีใครรู้เลยจริงๆว่าตัวเลขจะออกอะไรจริงๆโอเคมาเดี๋ยวให้ capture เลยค่ะ ก็ดูเลขเจ๊นุ๊กแล้วถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านดูเพื่อเป็นแนวทางไปก่อน นะคะอย่าเพิ่งไปจริงจังอย่าเพิ่งไปอะไรมากนะคะแต่ว่า อ่ะโอเคมาเริ่มค่ะ ถ้าชอบก็ตามนะคะขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม คนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะ Got bad penny 98265 98265หรอ โอเคอันนี้คือใบ เขียวนะคะทุกคนใบเขียวก็จะประมาณนี้ งวดวันที่16กันยายนนี้ เจ๊นุ๊กชอบ3ค่ะ3663ใครเห็นคลิปนี้นะ3663 3ตัวคือ236เน้นๆช่ำๆใครเห็นคลิปนี้พิมพ์คำว่า รับโชค โอเคนะคะแม่ๆมาบอกแล้วก่อนเลขออก36มาแน่ แต่เจ๊นุ๊กเอาตรงๆนะวันนี้มีเซนส์เหมือนจะแตก3ตัว วันนี้เหมือนมีเซนส์อะมันเซนส์สะกิดสะกิดนิดนึง ว่าแบบ จะแตก3ตัวปะวะถ้าไม่ออกหามกับเบิ้ลอะจริงๆเจ๊นุ๊กว่าเจ๊นุ๊กจะแตก3ตัว ถ้าไม่ออกเลขหามกับเลขเบิ้ลแตก3ตัว เจ๊นุ๊กขออวยพรให้แม่ๆทุกคนนะคะมีโชคมีลาภ ประสบผลสำเร็จในการเสี่ยงโชคในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ